อยู่ไหนวะเทีย
เทียอยู่แลนเขียวพี่เนี่ยข้างหลังอ่ะ
อยู่แลนเขียวเหรอ
ใช่พี่ มายืนตรงที่เก็บรถกันเลยอ่ะ เนี่ยพี่ซ้าย
เทียสวัสดีครับเทียอยู่อยู่กันไหมครับ
อ่าว่าไงหมึก
เทียนี่เทียมีปัญหาอะไรกับพวกผมหรือเปล่าครับตรงที่เลเบลที่ผมตีตำรวจกันเมื่อกี้
อ๋อ ไม่มีไม่มีไม่มี
แต่แต่มีคนมีครับลองเรียกมาคุยหน่อย
ใครอ่ะ
ไม่ทราบนะครับว่าใคร ลองลองถามดูได้ว่าใครเป็นคนพูด
เป็นผมเองครับหมึก แต่ว่า
ไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียงครับ
อ่าคือผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับพอดีผมยืนคุยกันเฉยๆ แล้วน้องเขาวิ่งผ่านมาพอดี ผมก็คุยกันผมก็เลยนี่เขาคุณวิคุณวิทย์เขาก็คุยอยู่ตรงนั้นปุ๊บเขาก็ถามเนี่ยนี่เห็นไหมเมื่อกี้ตีตำรวจกันโคตรมันเลย ผมก็กำลังวิ่งกลับรถผมก็เลยถามคุณวิทย์อ้าวแล้วเขาตีเพื่ออะไรหรอ แค่นั้นเองครับผมไม่ได้มีปัญหาติดใจหรือไม่ได้กวนไม่ได้กวนหรือไม่ได้อะไรเลยครับ
คือประโยคประโยคที่น้องได้ยินคือบอกว่าพวกมันจะตีตำรวจกันทำเพื่ออะไรวะผมก็เลยอยากรู้ว่า
ไม่ใช่ครับไม่
ใจผมไปตีพวกคุณแทนเหรอหรือว่าไง
ไม่มีประโยคอะไรแบบนั้นเลยครับ
มี
ผมถามผมแค่ถามเนี่ยผมคุย
เพราะว่าเพราะว่าคนที่ได้ยินอ่ะมีสองสามคนเลยฝั่งผมอ่ะผมมันไม่ยินหรอกเพราะว่าผมไปยิงตำรวจอยู่ข้างหน้า
เนี่ยผมเป็นผมเป็นคนพูดเองครับแต่ผมไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเลยครับ
อืมอืมแต่ ที่น้องผมได้ยินมันบอกว่า มันจะตีตำรวจกันทำเพื่ออะไรวะ อันนี้คือที่ผมที่ผมได้ยินกัน
เลยครับผมไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นแน่นอนไม่มีเสียงโทนไม่มีอะไรแบบนั้นเลยครับ แล้วผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องถามคำถามอะไรเช่นนั้นด้วย
เรียกเรียกคนที่ได้
เรียกไก่ทองมาไอ้ไก่ทองไก่โฟนเรียกมา
ได้ได้ได้ หรอ หรอไกล ไกล มาแลนเขียวดิกด N กด N แล้วพูดใหม่ ไกล หรอโฟน โฟน มาแลนเขียวมาแลนเขียวเลยด่วน ด่วนด่วนด่วน กำลังมาพี่กำลังมา
โอเค
ไม่เหรอ เห็นไหม
เออด่าไปเลยเฮียขี้เกียจห้ามไรคุย
กันเลยวะเสียงแหลมเกิน
ไอโฟนมึงมึงกับใครนะที่ได้ยินอ่ะใครใครคือใครคือคนที่ตอบกลับเขามึงใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ถามว่าแบบเมื่อกี้
อ่าไอไก่ทองได้ยินว่าไง
เออผมมาจอดจอดอยู่ข้างเขาแล้วแล้วเขาเขาขี่เข้ามาใช่ไหมพี่ขี่เข้ามาข้างพวกผมอ่ะผมเดาว่าเขาน่าจะไม่เห็นพวกผมนะเขาคุยกับเพื่อนว่ามันจะตีกันทำเพื่ออะไรวะพูดพูดแบบนี้นะครับน้ำเสียงแบบนี้นะครับ แล้วพวกผมอยู่ข้างพอดีครับประเด็นอ่ะ
ถูกไหมครับอันที่ที่น้องพูดถูกไหม
แล้วในเคสผมผมไม่ได้ขับเข้ามานะผมกำลังวิ่งขึ้นรถกลับนะครับออกจากพื้นที่ด้วยซ้ำ
อ่าแสดงว่าคนละคนหรือเปล่าที่พูดคำนั้น
พี่คนนี้น่าจะคนนี้มั้ยทรงเวทอะใช่ไหมพี่ไก่
เออใช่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 
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเลย
ไม่ได้พูดอีก
โอ้โหเสียงนี้เลยเนี่ยได้อยู่
ไม่ไม่อันนี้นี่นี่ไม่ได้พูดอะไรเลยพี่ยืนรับของพี่อยู่ปกติแล้วมาหาเนี่ยพี่ก็เลยบอกเนี่ยเขาตีกัน
อ้าวสรุปสรุปว่าคนหัวน้ำตาลพูดหรือว่าหัวทองพูดสรุปใครพูดกันแน่
คือเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับคือผมมามาเอาแคปใช่ไหมจากที่ตู้แล้วผมมาก็วิ่งมาของผมนี่แหละผมก็วิ่งมาผมก็เอ้ยเห็นเคอร์ฟงเคอร์ฟิวอะไรผมก็วิ่งมาไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้สนใจว่าเออตีอะไรกันผมวิ่งมาเพราะผมเพิ่งกลับมาผมเพิ่งรู้ด้วยซ้ำนี่คนนี้วิทย์เขาเนี่ยเขาก็อยู่ที่ตู้เขาบอกเนี่ยดูดิเขาตีกันตำรวจโคตรมันเลยอ่าแล้วทีเนี้ยผมก็วิ่งออกมาเลยผมก็แบบอ๋อโอเคเห็นแล้วผมก็วิ่งกลับกลับมาที่รถของผมเพื่อผมจะขับกลับมาที่นี่เพื่อจะมาเก็บของในตู้แดงอ่าแล้วที่วิทย์เขาก็ผมก็เลยถามเขาว่าเออแล้วเขาตีกันเพื่ออะไรก็คือผมก็คือถามเหตุผลเฉยๆว่าเขาตีกันทำไม
อ่าอ่าขอขอขอขัดหน่อยนะครับไม่ใช่น้ำเสียงนี้ครับเรียนเพื่ออะไรอ่ะไม่ใช่น้ำเสียงนี้ครับ
นีออนขาวใช่ไหมนีออนขาว
แค่นี้เลยครับ
เขาน้ำเสียงแบบไหนวะไก่ลองดิ
เขาเหมือนคุยกับเพื่อนอ่ะเขาพูดว่าเออมันจะตีกันทำเพื่ออะไรวะ
เบเบ
พูดพูดแบบนี้นะครับอันนี้จำจำได้แม่นเลยครับ
เบ
เบเบมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ก็ไอ้ทรงเวทไม่ใช่เหรอพี่มันคุยกับผมอ่ะพี่ไก่ใช่ไหมพี่ไก่ทอง
เออทรงไหนวะ
เออ
ไอ้ไอ้ทรงไอ้ทรงเวทนะพี่ว่า
ก็ตามอย่างที่ผมแจ้งไปทั้งหมดเลยครับมือผมไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องโกหกอยู่แล้วครับผมแจ้งอย่างนี้แล้วผมไม่เคยมีปัญหาอะไรด้วยไม่ผมไม่มีอะไรจำเป็นที่ต้องไปพูดกระโชกโคกฮากอะไรขนาดนั้นครับจริง
ไม่แล้วมีมีมีนะพี่ผมผมเดินมาถามว่าเออเมื่อกี้พูดว่าอะไร แล้วเขาบอกว่าตีกันทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ไก่
อ่ะใครเป็นคนตอบใครใครเป็นคนตอบกลับน้องผมอะ
เนี่ยทรงเวทนี่แหละพี่น่ะทรงเวท
คนนี้แหละจำได้
แล้วผมก็พูดว่าเมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้นี่ครับ เขาบอกเออตีกันเพื่ออะไรวะเนี่ยเขาก็พูดย้ำอีกใช่ไหมพี่ไก่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เขาก็พูดย้ำอีกตอนที่ผมบอกว่าเออไม่ได้พูดอย่างนี้เขาก็พูดย้ำอีกว่า
เออแต่ แต่แต่แต่ผมบอกให้โฟนเออไม่ให้ไม่คุยกับพี่หมึกก่อนก็เลยไม่ได้สวนอะไรไปเยอะ
ไม่ผมสงสัยว่าทำไมถึงใช้คำว่าเพื่ออะไรแทนที่จะเป็นตีกันทำไมอย่างเงี้ย
มันอาจจะเป็นที่ความผิดที่ผมเลยครับ อาจจะใช้คำพูดผิด แต่ว่าไม่ได้มีปรารถนาหรือ intention ที่จะทำให้เกิดก่อเรื่องครับ
อืมเข้าใจครับคือผมไม่อยู่ในวงสนทนานั้นด้วยอะผมก็แค่งงว่าเออผมมาตีในเลเบลเพื่อที่มันจะ save ค่าปรับ save อะไรพวกนี้ด้วยในกรณีที่ที่ผมแพ้กัน แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปไปวุ่นวายกับใครตรงหน้าตู้อะไรผมก็เลือกที่จะมาตีกันข้างนอกแล้ว แต่ว่า
ถูกต้องครับไม่ได้วุ่นวายไม่ได้
ทำไม ทำไมทำไมทำไมถึงต้องพูดกันแบบนั้นว่าเออจะตีกันเพื่ออะไร
อะไรเลยครับ
คือผมไม่ไม่ได้ขอให้คุณมาตีด้วยหรือว่าอะไรเลย
เข้าใจครับเข้าใจผมก็วิ่งผมก็เนี่ยผมมาถึงผมก็ถามน้องว่าเออพี่อาจจะใช้คำพูดผิดไปหรือเปล่าวะว่าเออแทนที่จะถามว่าตีกันทำไม พี่อาจจะพูดผิด แต่ว่าพี่ไม่ได้พี่ก็บอกผมก็บอกน้องว่าเอ้ยพี่ไม่ได้มีเจตนาอะไรจะนี่กับเขานะก็พี่แค่พูดของพี่เฉยๆไม่ได้มีเจตนาจะไปก่อกวนหรือไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับเอ่อเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนั้นนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของผมไงถูกต้องไหมล่ะผมก็ไม่ได้ยุ่ง ผมอาจจะใช้แค่ก็อย่างที่มึงบอกครับผมอาจจะใช้แค่คำพูดผิดนะครับคำว่าเพื่ออะไรเนี่ยมันอาจจะ
อ่าใช่ มันดูเหมือนแบบว่าแบบว่ามึงจะตีทำไมว่ากูรำคาญอ่ะคือคือในในความหมายที่ผมเข้าใจนะมัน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 จะสอบไปแบบนี้ก่อนเออถ้าตีกันทำไมก็โอเคเป็นประโยคคำถามว่า
ครับ
เออตีกันทำไมหรออะไรอย่างงี้แต่คือตีกันเพื่ออะไรมันเหมือนแบบเหมือนเหมือนเหมือนคุณรำคาญอ่ะ
ใช่ เข้าใจใช่เพราะผมมามาพูดกับน้องอีกทีผมว่าเฮ้ยพี่ว่าพี่ใช้คำพูดผิดว่ะน่ะน้องก็บอกพี่
ก็คือสรุปสรุปแล้วคุณคุณพูดแบบที่น้องผมบอกถูกไหมไม่ไม่
เพื่อ ผมพูดผมผมไม่ได้พูดแต่ผมไม่ได้พูดกระโชกโคกห้าขนาดนั้นนะผมพูด
แต่ก็คือก็คือคือคือพูดแบบนั้นใช่ไหม
ว่าตีนเพื่ แต่ผมพูดจริงๆครับแต่ผมพูดจริงๆใช่
อ้าวแล้วทำไมทำไมทีแรกคุณบอกว่าไม่ได้พูดแบบนั้นนี่คุณบอกว่าตีกันทำไม ถูกปะที่ที่ก่อนก่อนที่น้องผมจะมา
ผมผมพูดแค่ผมพูดแค่คำเดียวเลย ผมยังไม่ได้ตอบผมไม่ได้ตอบน้อง
อ่ะสรุปแล้วคุณคุณพูดพูดไว้ว่าไง แล้วใครเป็นคนที่ตอบกลับน้องชายผม
นี่คนข้างหลังผมเนี่ยครับ
ไม่ พี่พี่พี่ตอบไปว่าตีตีตีกันเพื่ออะไร พี่ถามไง
ทำไมแล้วแล้วเมื่อกี้หัวทองบอกไม่ได้พูดอะไรเลย
อืมแล้วเมื่อกี้พี่พี่บอกพี่ไม่ได้พูดเลยเลย
สรุปยังไง
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เพิ่งมาก็ได้ยินเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้พูด
ไม่ ไม่ไม่ตอนแรกที่ถามอะที่ที่ที่น้องเขามาถามว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย พี่เลยบอกว่าตีตีพี่เลยถามว่าตีกันเพื่ออะไร
เอาแล้วหลุครับต่อยผมทำไมเนี่ยอ้าวอ้าว
ใช่ไอ้หลุยที่หลุยเนี่ย
ใช่ พูดแค่นี้ แล้วพี่อะคุยพี่คุยอะกับเพื่อนพี่อะสองคน แล้วน้องก็ได้ยินมาพอดี ก็เลยตอบกลับไปว่าตีกันเพื่ออะไรแค่นั้นเอง
ไม่แต่แต่ตอนแรกตอนแรกคุณบอกว่า
โอ้ผมงงไปหมดแล้วเมื่อเมื่อกี้พี่บอกไม่ได้พูด
ไม่ ยังไง
แล้วพอตอนนี้
ยังไง
พอพอพอสาวไปสาวมาบอกพูดนี่สรุป ผมเชื่ออะไรได้บ้างไหมนี่
ไม่ไม่ก็ก็ก็ที่ตอบเมื่อกี้ไงก็ก็ตอบตอนสุดท้ายให้ว่าว่าใครตอบกันเนี่ยพี่อะเป็นคนตอบ
ไม่ใช่ คือที่แรกพี่บอกพี่ไม่ได้พูด
ที่แรกครับ
เพิ่งมา
ฮะ
ไม่ไม่พี่เพิ่งมาไม่พี่
เพิ่งมา
พี่พี่อยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เพิ่งมา พี่เมอร์พี่เพิ่งมาเมื่อกี้
พี่ก็ตอบกับผมอยู่แต่แรก
เออใช่ตอนแรกตอนแรกพี่
ก็ตอนแรกพี่พี่พี่บอกกับผมว่าเออพี่พี่ไม่ใช่พี่นะพี่เพิ่งวิ่งจากตู้แล้วก็เดินมาตรงรถ
ก็ตอนแรกพี่คุยกับนี่เทเลอร์อยู่เขาซ่อมรถอยู่ในเรเบลอะถูกไหม
อ่ะพี่เรียงไทม์ไลน์ของพี่ใหม่อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
อ่าได้ ก็คือพี่อะมามามาคุยกับเทเลอร์ว่าเนี่ยดูดิเขาเขาตีตำรวจโคตรมันเลยแล้วเนี่ยเทเลอร์สวนมาว่าเขาจะตีกันทำไมตีกันเพื่ออะไรถูกไหม
ใช่แบบนี้เลยครับ
อืมใช่
จังหวะที่ผมซ่อมนีออนอยู่
แล้ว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 น้องหัวทองเดินมา
ใช่
บอกพี่พูดว่าอะไรนะ บอกว่าตีกันเพื่ออะไร ก็แค่นั้น
ตอนตอนที่ผม
แล้วก็ไม่ได้มีพูดต่ออะไร
เขาพูดว่าตี
ต่อจากนั้นแหละ
ใช่ไหมพี่ไก่เขาพูดในอย่างนี้เนาะตอนที่ผมถามเขาเนาะ
ก็ยืนดูปกติ
แล้วผมก็บอกว่าไม่ใช่พูด
เนี่ยไทม์ไลน์ของพี่
อะไรเงี้ย
มีมาแค่เนี้ย
หลุย
อ่าโอเค อันนี้คือไทม์ไลน์ของพี่ใช่ไหมแต่
ใช่
ไทม์ไลน์เมื่อกี้ตอนหมึกมาถามพี่อ่ะพี่บอกว่าพี่ไม่ได้พูด
ใช่
ใช่
อ่า
ที่มาที่มาคุยที่มาคุยตั้งแต่ทีแรกอ่ะคือบอกว่าหัวน้ำตาลเป็นคนพูด แต่ว่าพี่อ่ะไม่ได้พูดที่พี่บอกผมทีแรก แต่พอไอพอไอไก่ทองกับกับไอโฟนมาปุ๊บพี่บอกพี่พูด ผมก็เลยงงว่าสุดท้ายแล้ว
ครับ
พี่ตั้งใจที่จะโกหกผมเหรอ
ไม่
ไม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ละกัน
ไม่
คืออ่ะคำแรกเลยอ่ะคำแรกเลยที่น้องน้องน้องไกรทองน่าจะได้ยินอ่ะ คือผมมาพูดว่าตีกันเพื่ออะไรที
ไม่ใช่ตอนเนี้ยผมมาแค่งงพี่วิทย์ว่าสุดท้ายแล้วพี่วิทย์พูดหรือไม่ได้พูด เพราะว่าตอนที่ผมมาเนี่ยที่มาแค่สองสามคนเนี่ย
ไม่พี่
พี่วิทย์บอกว่าพี่ไม่ได้พูด แต่พอพอเนี่ยพอเพื่อนๆผมมาเนี่ยมากันสี่ห้าคนเนี่ย พอพูดเรียงกันไปเรียงกันมาพี่บอกพี่พูด ผมก็เลยเริ่มผมก็เลยงงว่าสุดท้ายแล้วพี่เลือกที่จะปิดบังผมเหรอหรือว่าพี่พี่ตั้งใจที่จะโกหกผมเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจที่โกหกก็คือน้องเนี่ยน้องน้องหัวทองมาถามว่าพี่พูดอะไรบอกว่า เออ ก็พูดตามว่าพี่จะถามว่าตีไปเพื่ออะไรถูกไหมก็แค่นั้น แล้วตอนที่หมึกมาตอนแรกเลยอะถามว่ามีมีมีใครพูดไหมในแก๊งพูดพูดก็เลยถามไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรถูกหรือเปล่า ที่หมึกมาถามตอนที่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงเนี้ย
คือถ้าเกิดว่าพี่พี่อยู่ในเหตุการณ์นั้นแล้วผมถามว่าใครแก๊ง TIER คนไหนมีปัญหากับผมตรงเลเวลที่ผมตีตำรวจเมื่อกี้ไหมพี่บอกไม่มีทั้งที่พี่ก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆทำไมพี่จึงบอกว่าไม่มีครับทีแรก
คือพี่ไม่รู้ว่ามันปัญหาอะไรไงเข้าใจไหม
เอาเป็นว่าวันนี้ถอดของให้พี่แล้วกัน
ถูกไหมพี่ก็ไม่รู้ว่าใครใครใครไม่มีปัญหาอะไรหน้าตู้หรือเปล่า อันเนี้ยพี่ไม่รู้
อืม
แต่ถ้าเป็นมหาเรื่องคำพูดอ่ะ อันเนี้ยพี่มี
อ่ะก็คือพี่มีปัญหาเรื่องคำพูดใช่ครับตอนนี้ผมมีปัญหาพี่เรื่องคำพูดอยู่ตอนเนี้ยถูกต้องแล้วครับพี่เข้าใจถูกแล้วตอนเนี้ย
ใช่ก็ก็ก็เนี่ยก็มาถามว่า อ่าใช่ พี่อะเป็นคนพูดเองแต่ว่าพี่ไม่ได้พูดแบบกระโชกโคกห้างนะ
อืม
เพราะพี่คุยกันสองคน
อืมสรุปสรุปพี่พูดใช่ไหม
เดี๋ยวมันนี้ไปเจอ
พี่พี่เนี่ยพูดว่ามามาตีเพื่ออะไรตอบน้องเขาที่น้องเขาถามไง
โอเค พี่ไปคุยสภาไหมครับ เพราะว่าทีแรกพี่บอกว่าคนหัวหัวน้ำตาลพูด และตอนนี้พี่พี่พูดแทนแล้วคือยังไงกันแน่เนี่ย
ไม่ฟังก่อน
มันแบ่งเป็นสองเหตุการณ์ครับ
ฟัก่อ มันแบ่งเป็นสองเหตุการณ์ฟังก่อน
คือผมมา ผมมาพูดก่อน แล้วทีเนี้ยน้อง พอน้องวิ่งมาถามเนี่ยคุณวิทย์เขาก็
ปล่อยกูนะ
อืม
คุณวิทย์เขาเป็นคนตอบผมไม่ได้ตอบ
ใช่ เลยตอบให้คือ
ที่คุณวิทย์เขาหมายถึงว่าเขาเป็นคนตอบเนี่ยคือเขาเป็นคนตอบคำถามของคนน้องคนนั้นที่วิ่งมาถามว่าเมื่อกี้พี่พูดอะไร
ใช่ ใช่
แต่ว่าครั้งแรกอะผมพูด
เป็นไงครับ
ผมที่ผมคุยกับวิทย์
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
คือผมถามว่าเออตีกันเพื่ออะไร แต่ทีเนี้ยน้องเขาวิ่งมาถามว่าน้องเขาถามว่าเอ้ยเมื่อกี้พูดอะไรนะครับและนี่วิทย์ก็เลยตอบไปว่าเออ
ใช่ เออใช่มันมีคนตอบไหมก็เลยตอบแทน
ใช่ก็เป็นคำเพียงสองช่วงครับ ไม่ใช่
เดี๋ยวผมจะ
ว่าใคร
บอกเขาเขาเขาตอบว่าตีกันทำไมแล้วแล้วผมก็เลยจี้เขาว่าเมื่อกี้น่ะไม่ได้พูดอย่างนี้นะครับเขาก็บอกว่าเออตีไปเพื่ออะไรวะเขาก็พูดกับผมย้อนมาหาผมแล้วผมก็บอกว่าแล้วมีอะไรปะผมผมก็พูดเงี้ยนี่คือของผมนะ
ไม่ครับพี่ผมจะบอกว่าประเด็นเรื่องใครพูดตอนนั้นอะมันไม่ใช่ละตอนนี้ที่เราคุยกันประเด็นคือตอนหมึกมาถามพี่แล้วพี่บอกว่าพี่ไม่ได้พูด แต่พอสองคนนี้มาพี่บอกว่าพี่พูด อันนี้คือประเด็นตอนนี้ครับประเด็น
อันเนี้ย คือที่ที่ผมที่ผมงงผมก็ก็เลยงงว่าเออมันคือถ้าคุยกันตรงๆแล้วมันแบบว่ามันคุยกันไม่ได้หรอทำไมถึงต้องแบบปิดบังกันด้วย
นั้นอะ ตัด
ไม่ไม่ไม่คือ
เพราะนั่นคือแค่เรื่องเรื่องคำพูดอะอะถ้าเคลียร์งั้นจบก็จบ แต่ว่าคือคำพูดมันมันมันเริ่มกลับกอกมันเริ่มไปไปมามามันเริ่มมั่วๆแล้ว
คือมันมีสองเหตุการณ์เนี่ยหมึกที่มาตอบตอนสุดท้ายให้อะตอนแรกพี่คุยกับคนในแก๊งพี่แค่สองคนถูกไหมพี่พูดถูกป่ะ
ครับไม่พี่ไปพี่เรียบเรียงในหัวพี่ก่อนเลยครับแล้วพี่แล้วพี่ค่อยค่อยพูดกับผมเพราะตอนเนี้ยพี่ทำให้ทุกอย่างมันมั่วหมดละ
กี่กี่ใบครับคุณหมึกกี่ใบครับ
อ่ะเทเลอร์อธิบายดิไอ้ส่วนเนี้ย
ไม่ แล้วผมอธิบายแล้วผมอธิบายไปให้คุณหมึกฟังทั้งหมดแล้วว่าเป็นสองช่วงเหตุการณ์ ซึ่งมันไม่ได้มันก็ตามที่ผมพูดไปทั้งหมดเลยครับ
ก็คือเหตุการณ์ที่พูดทั้งหมดอ่ะมันห่างกันผมว่าไม่น่าเกินสิบวินะเพราะคือมันคือประโยคสนทนาที่พี่คุยกันถูกไหมแล้วน้องผมไม่ได้ยิน
ถูกถูก
มันอย่าเรียกว่าสองเหตุการณ์ครับมันคือทั้งหมดที่น้องผมได้ยินนั่นแหละ
เหตุการณ์เดียวกันใช่แต่ว่าเป็นในการตอบในตอนแรกที่มีอยู่แค่สองคน
ใช่
แล้วก็มีน้องเพิ่มเข้ามาแค่นั้นเองครับ
เราจะเอาไงดีครับกับเรื่องนี้ ตรงประเด็นเลยดีกว่า
ก็อย่างที่ผมบอกครับ ผมก็ขออภัยครับ ในเรื่องคำพูดที่เราถ้าใช้ในเรื่องคำพูดไม่ถูกอะครับ
มัน
แต่คือผมไม่ได้มีอะไร
คือเมื่อกี้ผมก็ตั้งใจ
จริงๆครับ
ผมผมก็ตั้งใจที่จะมาคุยเฉยๆแหละว่าเออมันเข้าใจกันผิดหรือเปล่า หรือว่าผมไปรบกวนอะไรตรงที่เลเบลหรือเปล่า แต่คือไปไปมาๆตอนเนี้ย คือพี่วิทย์อะทำทำให้ทุกอย่างมันมันงงอะทำให้ทุกอย่างมันแบบเหมือนเหมือนไม่จริงใจที่จะพูดด้วยกันอะเหมือนไม่อยากแก้ไขปัญหาด้วยกันเหมือนตั้งใจที่จะแบบปกปิดอะไรสักอย่างอะ
ไม่มีไม่มีก็พูดตามที่พี่พูดกับกับน้องคนนั้นนั่นแหละ มันก็มีแค่
มันมันมันคงแค่คุยไม่ได้แล้วล่ะครับผมผมพูดตรงผมหงุดหงิดมากๆเลยตอนเนี้ย เพราะที่แรกผมก็ตั้งใจที่จะมาเคลียร์แหละว่าเออผมผมรบกวนอะไรตรงเลเบลหรือเปล่าผมเข้าใจว่าตรงนั้นมันเป็นที่ที่สาธารณะแต่ผมก็แยกออกมาในในส่วนที่มันแบบไม่ได้ยุ่งกับตู้ไม่ได้ยุ่งกับบริเวณที่เก็บรถอะไรแล้ว
เรื่องนี้จะให้ผมทำยังไงได้บ้างครับ
ใช่
นี้
ใช่
พี่เฉินแหลมไป
เราเราเราจะทำยังไงครับ อย่างนี้
จะให้ผมชดใช้หรือให้ยังไงดีครับนี้ เพราะไม่อยากให้เหตุการณ์มันบานปลายไปมากกว่านี้ครับ
หลัง airdrop ไหมพี่
เออพี่หมึกหลังไอ้ดอกไหมผมด้วยพี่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 จะได้พี่จะได้
หลัง airdrop ไหม
เราก็ได้พี่หมึกจะได้มาให้เขาเตรียมสคริปต์ไว้
อ่ะได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับมา
ได้ครับ
เดี๋ยวผมกลับมาครับเดี๋ยวไปสงบสติอารมณ์ตัวเองด้วยได้ครับได้ครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ไป airdrop เข้า airdrop เลย